ครับ
แม่น
พานานครับไปใช้ครับนี่
ไปไล่หนูครับผม
ไปไล่หนูนะครับ
ครับผม
พี่น้อง ทีมงานครูเจ๊าะลูกอีสานครับ ลูกน้องก็พร้อมแล้วครับ
พอจะ
ไป
เอาขึ้นรถครับขึ้นรถครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปกูเบิดก่อน
ไฟก็ผมมีอยู่บ่นั่น
ไปออกเดินทางได้
ไป
ห้ามเดินเข้าไปหอดไล่เอาได้ออกมาก่อน นี่เราไปปูนะ
ปูหลอกไปแล้ว
ไปพี่น้องครับ
ปูก็จิบ
ผ่านนั่นก็ยกสดแล้วครับเฮ้ยฮอดหมายแล้วพี่น้อง ผ่านเกิมอีก
ไปลง
น้ำเนี้ยโอ้เบิดล่ะ
แน่
ของมาเจ้าของ น้ำเนี่ย
เบิดแล้ว หน่อยโพดที่นี่
เรียกเรือสมอกลูก ของพ่อนะ
ไปครับพี่น้อง รุ่นไปนำกันครับ มื้อนี้
พอลงไป
บ่เด้อก็ลูกเอ้ย ปูยาเอ้ย ลูกหลานหิว
ไปแต่งกินเดิกครับ
ไปไปลูกไอ้พักเอาไปพุ่น
มาได้ครับ เป็นไงพานนั่นครับ
ถืกริ้วเดียวครับ โอ้ยะ
โอ้ยครับพ่อ
บ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่ลูกมันครับ ถืกริ้วเดียวครับ
ลูกมันครับ ลูกมัน
ครับ ลูกมัน ปิ้งแซ่บ ปิ้งครับ ตัวนี้ครับ
สุดยอดครับ ปิ้งแซ่บครับ
ครับผม เอานะครับ
แต้มแรกครับ ครับผม แต้มแรกครับ
มันๆ ครับมัน
มันแล้ว มันแล้ว
ลูกชาย
โอ้ครับ หนูเข่าขอนไม้พี่น้อง มึงหาหมาไล่กัดบ่ถืกครับ โอ้ย ดมอยู่ครับนี่ มันดมอยู่เด้อ ดมอยู่นี่ ขอนไม้หกแฮงครับแถวนี้ พี่น้องครับ ไปไล่หนูกลับมาแล้วพี่น้อง มาแต่งกินครับบัดนี้ โดยพรานนั่นคนเดิมครับ
ลกขนแล้วครับนี่
ลกขนเรียบร้อยครับ
หนูกำลังดูพลอย ดูพลอยครับ ดูพลอย
รุ่นดูพลอยครับ รุ่นเป็นบ่าว
อย่าอื่นว่าเมาแล้วอ่อนบ่แปลว่า
กำลังสับพี่น้อง นี่ครับ หลายตัวเติบด้วยครับ
มื้อนี้สุดพันกึมครับ
ได้หยังอีกครับนี่
กบครับ
ปอด กบก็ได้
ย่างไปยามไฮ่นาครับ ซักสมองซักเอาครับ มันน้ำมีนะครับผม
มันเต้นไปบ่ครับ
ใช่
ปิ้งแซ่บหรอครับ กบปิ้งแซ่บหรอ
เป็นยังครับนี่ ลกขนหนูบ่ครับ
ครับผม ครับผม หนูครับ หนูนาพาโศกครับ
โตกำลังกระดูกพลอยครับ ซ้ำนี่ครับ อ้อๆ ครับนี่หนูอ้อๆ ครับแบบนี้
เป็นสาวกับ 17 สมรักครับ
รุ่นสมรักบ่ครับ 17 โอ้ย อันนี้อันตรายครับ
พวกอยู่กรุงเทพฯก็ถ่ากินครับ อดเอาบ่กี่มื้อหรอก พวกอยู่กรุงเทพฯก็เลย ลูกหลานก็เลย พี่น้องก็เลยมา ถ่ามา สงกรานต์ เอ้ย ปีใหม่ก็ได้กินนอกกันมา อดเอา
ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องครับ
เออ สิขายให้ตัวละ 100
เหมือนกันนะครับ พระพันกึมนี่
ครับผมครับ
โอ้ย ตัวนี้
ก็ตัวใหญ่ตัวน้อยนะ หนูก็เลย
โดนเลย แยกกันโดนเลย
เอามาสอนบอก
โอ้ยครับ คือหอมแต่พี่น้องครับ หัวเครื่องอย่างดีเลยครับ นะครับ จะเอาหนูลงแล้วพี่น้อง พรานกึมด้วยครับมื้อนี้
ครับผม
พรานกึมเป็นเชฟครับ
พี่น้องลูกหลาน อดเอาอีกบ่กี่มื้อก็ได้มาครับ บ้านเฮาหาพ่อหาแม่หาพี่น้อง ว่าเราขวมหอมไม่หมดแรง เตรียมเงินเอาไว้ซื้อหนูรถกับคนอยู่บ้าน เตรียมมาเลยลูกหลาน
จะได้อยู่กรุงเทพฯ ก็เบิ่งเด้อครับเด้อ
เตรียมไว้
ปีใหม่จั่งมากินครับ อีกบ่กี่มื้อครับ อีก 2 อาทิตย์
เจ๊บุ๋มนี่มาโลดตัวละ 100 เจ๊บุ๋มตัวละ 100 ว่า
เนี่ย
มันบ่ ข่อยกินข้าวเหนียว
บ่โลดเนาะ
นะครับ
ตั้งแล้ว หลาย
หอมครับ อายห่วยๆ ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง
เจ๊หน่อยว่าไปไล่หนูแล้ว
ผัดหนูครับ
หนึ่งอุ่นข้าวไว้ถ่า อุ่นข้าวไว้ให้อย่างดี
โอ้ย คักคักคัก
เขาหาบ่อยไหม ทีไหมจัน
เอ้ย
เดี๋ยวบ้าน เดี๋ยว เอากินครับ เดี๋ยว
หอมห่วยๆ พี่น้อง
นี่เชื่อมมันนี่นี่
เอานี่ครับ มึง
ซอส ซอสมันเป็นน้ำปลา
มึงอย่ามาหากูต่อ
เออ แซ่บเหรอ
มึงอย่าไปหากูต่อ
โอ้ย อย่ามาหากูต่อ
บอกว่าเอาซอสเอาน้ำปลา
แซ่บว่ะ
แซ่บคักบ่
แต่ว่าใส่น้ำปลา ขอลอง
นัวคักบ่ นัวเลิกบ่
บ่ พอดี มันพอดีแซ่บ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาเลยครับ กินข้าว
ลูกชายผมกินข้าวเป็นตาแซ่บครับคุณนะครับ ขั่วหนูครับ ขั่วหนู
เออ
นั่นทุกบ่ว่ะ นั่น ทุกบ่
เออ
ปิ้งกบ
ได้
ใช่ครับ สุกบ่นี่
ปิ้งเนี่ย ปิ้ง
ปิ้งกบใหญ่บ่ครับ โอ้ย บ่สุกปานใด มาครับพี่น้องกินข้าว
ข้าวเดียวคู่ ข้าวเดียวกินไม่ได้
เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ
มันบ่ตาย
ปิ้งกบก็มีครับ ปิ้งหนูก็มี ปิ้งปลาก็มี ใส่นำกันเลย
หนูมันจักโตคือหัวอะไรวะ
หนูหกตัว บักคำตันไม่อีกบ่ บักนั่นวะ
ผมยังพอจะกินอยู่
แบ่งกัน
โอ้ย สิกระดูก
มาพี่น้องครับ กินข้าวนำกัน แบบแซ่บ
เอามาปิ้งกบ
รอบเด้อบ่ครับ
รอบเดิกครับ รอบเดิก
ช่วยสู้ๆ